สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ ปี สิบสอง นะครับเพื่อนๆ นี่ใครที่มองหารถใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ นี่เลย นี่ขัดสีฉวีวรรณแล้วก็จะสวยๆเลยเนาะนี่ยางดอกเต็มๆมาด้วยแม็กเดิมๆนะครับขอบ สิบห้า นะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ นี่เลยต่อให้เรียบร้อยถึงปี หกแปด นะครับ พาเพื่อนๆมาดูผิวพรรณด้านนอกกันนี่เลย โอ้โหขัดแล้วจะดูสวยเลยเนาะนี่ นี่ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำเลยนี่ แก้มเดิมๆไม่แกะไม่ไขนะครับ นี่มาพร้อมกับเบาะหนังเลยนี่นี่จอ Android นะครับผมนี่เล่นได้ ดี วี ดี นะครับนี่ปี สิบสอง แท้นะครับน็อตรถไม่ขยับนะครับ ใครหาอยู่มาเอาไปนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลย นี่ปี สิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้เราขอเสนอในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครมองหารถใช้งานอยู่คันนี้ถูกๆเลย เน้นถูกมากมายนะครับ นี่เลยโหสวย ใสๆเลยดูดิสวยมากใครมองหารถอยู่คันนี้จบเลย หรือสอบถามเรื่องการผ่อนก็สนใจก็ทักรายละเอียดมานะครับ นี่เลย สวยใสเลยนะครับนี่นะครับนี่กระจกพับได้นะครับ ภายนอกภายในสวยแบบนี้เราพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนการันตีโครงสร้างนะครับตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับและจ่ายค่าเสียเวลาให้เลยหนึ่งแสนบาทนี่แก้มเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงสวยๆนะครับซุ้มเดิมๆเนาะ นี่เลยดีลงดีเลยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับใครหาอยู่มาเอาไปนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สนใจโทรเลย